พี่ไอคะเนื้อแป้งของพี่ไอเป็นแบบ glow หรือเป็นแบบ matte
กำมะหยี่ charcoal แปลว่าอะไร มันนุ่มมาก
ลื่นมากๆ
คุณผู้ชายสามารถใช้ได้ค่ะ
Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซาดีนะคะ วันนี้ไอมาในทริปที่ไอตื่นเต้นมาก แล้วก็น่าจะมีคนรออยู่เยอะมากนะคะนั่นก็คือการรีวิว Happy Sunday Toy Story Collection แบบจัดเต็มนะคะว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยมีอะไรออกมาบ้าง แล้วแต่ละอย่างเป็นยังไงดียังไงไอมีความอะไรยังไงกับมัน
ทำออกมาแล้วเป็นยังไงทำไมถึงทำอันนี้มันดียังไงมันมีอะไรบ้าง
ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมด พร้อมกับความรู้สึกไอทั้งหมดนะคะว่าคอลเลกชันนี้เป็นยังไง ถ้าอยากรู้แล้วว่าอันไหนเป็นยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ตัดมาเจอกันที่หน้าสดกันเลยนะคะ ก่อนที่จะใช้ของใหม่อะไรก็ตามแต่นี่เลยค่ะ ต้องใช้กันแดดก่อนนะคะ กันแดดก็คือเป็น packaging ใหม่ด้วย แล้วก็ต้องใช้ทุกครั้งก่อนแต่งหน้า อันนี้คือ Daily Protection UV Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ เป็นเนื้อสัมผัสแบบ Semi Matte Finish ค่ะ แล้วก็นี้ได้เป็น Physical X Chemical Sunscreen นะคะ คือเป็นเนื้อทั้งสองอย่างผสมกันไปเลย ใช้แล้วหน้าก็จะมีความนวลเนียนขึ้น แล้วก็ทำให้แต่งหน้าติดทนทั้งวันเลยค่ะ เข้าสู่เรื่องของ Toy Story นะคะ ที่ต้องมาแบบหน้าสดเพราะว่านี่เลยค่ะ นี่คือ puff cushion นะคะ ซึ่งไอภูมิใจมาก เพราะมันน่ารักมาก เขาจะมาเป็นเซตนะคะ มีทั้งหมด 4 ลายด้วยกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น puff cushion ที่สามารถเอาไว้ลงรองพื้นก็ได้ แล้วอันนี้พูดเลยว่าในสัมผัสของเขาอะมันดีมาก นี่นะคะ เนื้อพัฟของเขาจะเป็นเนื้อพัฟสีดำซึ่งพูดเลยว่าจับไปอะจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มเนียน และความนุ่มเนียนนี้เนี่ยมันทำให้การลงรองพื้นอะเรียบเนียนเสมอผิวและไม่บาดผิว และไม่กินรองพื้น และสามารถใช้ได้ทั้งกับ cushion หรือว่ารองพื้นยี่ห้อใดก็ได้ที่คุณชอบ อ้าวเอาแต่พัฟแล้วไม่มี cushion เหรอคะ ต้องเรียนตรงนี้เลยว่าทางเราเป็นคนเยอะสิ่งกับเรื่องรองพื้นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มปรับสูตรตั้งแต่วันนี้ไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่ เพราะว่าเป็นคนจริงจังกับงานผิวมากจริงๆ แล้วเวลาลงงานผิวอะค่ะ สิ่งที่รู้สึกว่าลงบนผิวได้เลิศที่สุดอะก็คือพัฟเพราะมันแบบสามารถเก็บรายละเอียดได้แบบทุกมุมทุกซอกทุกอะไรก็ตามแบบ
โปะโปะโปะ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 ไปได้เลย
ลายนี้คือเป็นลายที่ไอชอบมากที่สุดนะคะ ลายน้องเอเลี่ยน และนี่ก็เป็นน้องเอเลี่ยนอีกหนึ่งอันเขียนว่าอู้ส่วนนี้เป็นลายวูดดี้ค่ะ เขียนว่า Happy Sunday แล้วก็อันนี้เป็นลายรวมมิตร All Star ของ Toy Story มีตัวการ์ตูนทุกตัวเลย
ก็คือแค่พับก็สนุกสนานจัดเต็มแล้วจ้ะแม่ เริ่มแต่งหน้ากันดีกว่าจ้ะแม่
ใช้เป็นลายนี้แล้วกันค่ะ วันนี้จะใช้กับรองพื้นจองแซมมุนนะคะ นี่ค่ะ วิธีการลงรองพื้นของไอนะคะ ก็จะเกลี่ยเกลี่ยปาดปาดปาดอย่างเงี้ยให้เข้าไปกับผิวก่อน จะทำให้ผิวเป็นธรรมชาติมาก และตรงไหนที่ต้องการการปกปิดได้อย่างแม่นยำอ่ะก็กดกดกด tap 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 ลงไป และณจุดนี้การเกลี่ยรองพื้นด้วยการมองกล้องช่างยากมาก เพราะฉะนั้นทะดา นี่คือของชิ้นที่สองของเราค่ะ น้องคือกระจกนะคะ เป็นลายเอเลี่ยนมีความน่ารักมากๆ เป็นกระจกแบบพับนะคะ สามารถพับเก็บได้ แล้วก็สามารถตั้งขึ้นมาได้วางบนโต๊ะแล้วก็ส่องกระจกได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เวลาแต่งหน้านะคะเราก็สามารถที่จะนั่งมองกระจกได้เลย แล้วก็สมมติว่าจะต้องพับเก็บก็1 2 3ปุ๊บปุ๊บพับเก็บได้เลย ซึ่งอันนี้นะคะวัสดุของเขาเนี่ยเป็นกระดาษค่ะ ก็คือจะมีน้ำหนักที่เบามากแล้วก็ไม่หนักนะคะ และตอนนี้ปากไอก็ซีดมากเลยค่ะ เหมือนเป็นคนป่วยเพราะยังไม่ได้ทาปาก แต่ก่อนที่จะทาปากไอก็จะทาลิปบาล์มก่อนเลยค่ะ อันนี้คือ Melty Butter Lip Balm นะคะ เป็นลิปบาล์มที่มีความ melt แบบว่าเหมือน butter ที่ melt ไปเลยค่ะ แล้วทาไปที่ปากเนี่ยก็คือเติมความชุ่มชื้นได้ดีมาก นี่เห็นไหมเนี่ยลื่นมากๆ และทาไปปุ๊บอะค่ะ ปากก็จะมีความฉ่ำเงามากๆเลย ซึ่งลิปบาล์มอันนี้เนี่ยเป็นลิปบาล์มที่ลื่นมากเลยนะคะ แล้วก็ให้ความฉ่ำวาว ปากจะมีความฉ่ำวาวขึ้นนิดนึง ซึ่งสามารถทาก่อนทาลิปสติกได้หรือว่าหลังทาลิปสติกก็ได้ ซึ่งส่วนผสมข้างในอ่ะจัดแน่นมาก
ข้อดีของการไม่มีสีก็คือ คุณผู้ชายสามารถใช้ได้ค่ะ
ช่วยบอกว่า
อืม
ลิปบาล์มอันนี้คุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้ด้วย
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ อืม ดีครับ
ปากไม่เป็นสีแดงสามารถใช้ได้ผู้ชายปากแห้งไหม
ใช่ แห้ง
ต้องทาลิปบาล์มไหม
ทา
แล้วกลิ่นอันนี้เป็นไง
หอม
แล้วหน้าตาแพ็กเกจเป็นไง
น่ารัก
พกได้ไหม
พกได้
สามารถซื้อได้ที่
ที่ไหน
Line @happysundaystore Shopee Lazada แล้วก็อีมาทุกสาขาค่ะ
ไอเทมต่อมาเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากเลยทุกคนลองนะคะก็คือนี่เลยค่ะ Mrs. Potato Head Translucent Powder น้องคือเป็น Translucent Powder แป้งฝุ่นโปร่งแสง ซึ่งทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว
หน้าของเราเนี่ยทา cushion มาทารองพื้นมาไม่สามารถที่จะเอาหน้าอย่างเงี้ยออกนอกบ้านไปเผชิญแสงแดดได้เลย เพราะว่าหน้าจะมีความยมจะมีความเมือกจะมีความแบบกลายเป็นสังขยาขึ้นไปทันที
เพราะฉะนั้นไอเชื่อว่าสาวๆทุกคนที่แต่งหน้าต้องเซตหน้าด้วยแป้งฝุ่นก่อน และนี่คือแป้งฝุ่นที่ดีมากไอภาคภูมิใจมากนะคะ ก็คืออันเนี้ยเป็นแป้งฝุ่น translucent ที่ผสมคอลลาเจนเข้าไปข้างในด้วย มันทำให้หน้าของเราเนี่ยยิ่งแต่งไปยิ่งมีความเด้งฟูขึ้นในทุกๆวันไม่ต้องห่วงเลยว่าแต่งหน้าหน้ามันจะแป้งอะไรหรือเปล่าก็คือผสมคอลลาเจนเข้าไปด้วย
และสีของเขาไอซ์คิดมาแล้วว่าเนี่ยเป็นสีเบจเพราะฉะนั้นอะไม่ว่าจะผิวขาวจั๊วผิวกลางผิวเข้มผิวเข้มหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสามารถที่จะใช้แป้งคนนี้ได้โดยหน้าไม่เทาหน้าไม่ลอยหน้าไม่วอกแน่นอน
วิธีการใช้ก็คือเปิดปุ๊บขึ้นมาก็จะเจอกับกระจกบานใหญ่ตรงนี้ เพราะต่อให้เราอะทาแป้งทั่วหน้าก็จริงแต่ก็แบบต่อเห็นลางๆก็ยังดีว่าหน้าเราอยู่ตรงไหนเผื่อจะแบบปะผิดเนาะและอีกหนึ่งความภูมิใจที่ไออะพูดเลยว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากจริงๆก็คือนี่เลยค่ะพัฟพูดเลยว่าไออะเชื่อว่าแป้งมันจะดีได้อะมันต้องมีเนื้อแป้งแล้วมันก็ต้องบวกกับพัฟที่มีความดีคุณภาพดี ซึ่งพัฟอันนี้เนี่ย เห็นไหมว่านางอ่ะอุ้มเนื้อแป้งขึ้นมาได้จริงๆ เขาเป็นขนนะคะที่มีความนุ่มมาก สามารถที่จะชุบแป้งขึ้นมาได้อย่างเต็มเปี่ยม
ตอนนี้สภาพก็จะมีความแบบว่าสีเปลี่ยนไม่ขาวจั๊วแต่พูดเลยค่ะว่าแม้สีจะไม่สวยอะแต่จังหวะที่ใช้ที่หน้ามันนุ่มมากแล้วมันก็คือเซ็ตหน้าได้แบบนวลเนียนขึ้นมาทันทีเนี่ยค่ะ before after before after อีกทีนะคะ before after
คือหน้ามันนวลขึ้นมาก คือน้องเขาอะไม่ผสมรองพื้น คือจะไม่ได้มีส่วนช่วยในการปกปิดแต่อย่างใด พอไม่ได้มีรองพื้น แต่ว่าเขาอะจะช่วยให้หน้ามีความนวลเนียนขึ้นมาก แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ทุกครั้งที่ปะลงไปที่ผิว โปะลงไปที่ผิวอะ
คอลลาเจนที่อนุภาคเล็กมากจะแบบว่าเข้าไปในผิวของเราด้วย
แล้วก็มีคนถามว่าพี่ไอคะเนื้อแป้งของพี่ไอเป็นแบบ glow หรือเป็นแบบ matte เอาตรงๆนะคะ อันเนี้ยมันทั้งไม่ glow แล้วมันก็ทั้งไม่ matte คือมันเป็นแป้งที่พอทาไปปุ๊บแบบก็จะมีความหน้ามันก็แบบ matte ขึ้น
เป็นแป้งมันจะไม่ matte ได้ยังไงใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดออกแดดถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยอะหน้าก็จะยังคงเป็นผิวแล้วก็มีความ glow ขึ้นมาได้อย่างเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างไม่เล่าไม่ได้ก็คือการบรรจุของแป้งนะคะ ตรงนี้เป็นตาข่ายนี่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 เป็นตาข่าย เพราะฉะนั้นอะเราไม่ต้องแบบจุ๊จุ๊อย่างนี้ต่อไปเราแค่กดตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วเนื้อแป้งก็จะติดขึ้นมา
ก็คือคิดมาแล้วทุกอย่างเลิศมาก
ราคาบ้างค่ะ น้องคนนี้นะคะ Mrs. Potato Head Translucent Powder ราคาอยู่ที่ 690 บาทเท่านั้นเองค่ะ ในปริมาณ 13 กรัมนะคะ เย้ และนี่ก็คือชุดนอนค่ะ เป็นครั้งแรกที่ Happy Sunday มีชุดนอนนะคะ อันนี้เป็นชุดนอนแบบสีขาวแบบนอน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 ก็จะมี 2 แบบด้วยกัน อันนี้เป็นแขนสั้นขาสั้น แล้วก็อันนี้เป็น
แขนยาวขายาวค่ะ
น้องไข่มุกรู้สึกว่าเนื้อผ้าเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับไข่ก็คือจะแบบไม่หนาไปแต่ว่าก็ไม่บางไปนะคะทุกคน
คืออันเนี้ยมันเป็นผ้าแบบผ้าไหมอิตาลีค่ะ คือไอ้รู้สึกว่าเวลาเรานอนอ่ะเราต้องได้ความสบาย เพราะฉะนั้นอันนี้จริง คือมันไม่หนาไปแล้วก็ไม่บางไป จริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้าบางกว่านี้ก็จะเหมาะกับประเทศไทย แต่ว่าคือด้วยความที่ชุดเราเป็นสีขาว พี่กับทีมงานคิดหนักมากว่าเห็นจูสหรือเปล่า ก็คือต้องแบบให้มีความหนานิดนึงให้แบบปิดจูสของเราให้แบบสามารถนอนแบบไม่มีอะไรข้างในก็นอนได้ ซึ่งของพี่เนี่ยก็จะเป็นไซส์แขนสั้นขาสั้นก็จะพอดีเลย จริงๆ ถ้าเกิดเป็นสาวร่างเล็กอะใส่อันนี้ก็จะแบบพอดีพอดีตัว เพราะว่าเนี่ยพี่รู้สึกว่าก็จะมีความ oversize นิดหนึ่ง
ใช่แต่ว่าคือไข่อะเป็นคนแขนยาวด้วยมันก็เลยว่าพอดีแบบครึ่งมืออะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่ามันก็แบบกันหนาวได้ดีไง
กันหนาวได้ดีคือจริงๆก็แล้วแต่ความชอบเนาะว่าจะชอบแขนยาวขายาวหรือว่าแขนสั้นขาสั้น
อืมใช่
อ๋อ แล้วก็มี detail ที่ต้องบอกคืออันเนี้ยเป็นชุดนอนแบบคอปกนะคะ แล้วก็ติดกระดุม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  แล้วก็มีกุนตรงขอบตรงนี้ เป็นกุนขอบน่ารักน่ารักเป็นสีแดง เอวยืดได้ถึง 3-4 นิ้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ช่วงอกเนี่ยคือได้ถึง 42 นิ้ว 42 นิ้วไปเลยก็คือยืดได้สุดๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะบอกถึงส่วนของ detail ค่ะว่าวอลแวร์หนักมากด้วยความว่าเราเป็นลิขสิทธิ์ Disney ของแท้ ตัวการ์ตูนทุกตัวคือสีแบบ เหมือนออกมาจากการ์ตูน
ใครที่เลือกไม่ได้ว่าชอบตัวไหนอ่ะอันเนี้ยมีตัวการ์ตูนครบทุกตัวเลย น้องไข่มุกชอบตัวไหนที่สุด ไข่ชอบกรีนแมนฮะจริงพี่ก็ชอบกรีนแมนแต่ว่าอันเนี้ยพูดเลยว่าแบบมาครบมาก
แล้วก็เป็นชุดนอนที่แสนภูมิใจเพราะว่ามันแบบเบาสบายแล้วก็นอนหลับสบายแน่นอนค่ะชุดนี้ ราคาอยู่ที่ 290 บาทนะคะ ชุดนี้ แต่ว่าความขายดีก็คือชุดเนี้ยหมดไปแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่เลิกขาย pre-order ได้ที่ LINE @happysundaystore นะคะ
พูดเลยว่าชุดนี้เนี่ยเกินความคาดหมายมากๆ คือตอนทำก็รู้สึกว่ามันน่ารักแหละ แต่มันน่ารักกว่าที่เราคิดไว้ ก็เลยแบบว่าขายดีมากๆก็ไปกด pre-order กันได้ที่ LINE @happysundaystore นะคะ
และนี่คืออีกหนึ่งชุดนอนนะคะ ไอจะเรียกว่าเป็นชุดนอนก็ไม่เชิงว่ามันเป็นชุดเล่นแต่จริงๆก็เป็นชุดนอน คือ inspiration เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากว่าไอเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว
แล้วก็รู้สึกว่าบางทีไปเที่ยวอะแล้วแบบใส่ชุดนอนลงมากินอาหารเช้าดูแบบอุ๊ยมันดูนอนเกินไปหรือเปล่ามันดูแบบนอนแบบนอนเกินไปอันนี้เป็นชุดนอน
ที่ใส่สบายเอาไว้นอน แต่มีความแบบสามารถแบบว่าเล่นกับเพื่อนตอนกลางคืนต่อได้ นั่งคุยกันนั่งเมากันจะไปอะไรกับเพื่อนนี่ก็สามารถที่จะว่าใส่ชุดนอนนี้ได้ ก็คือจะเป็นชุดนอนที่แบบมีความเล่นก็คือเสื้อจะเป็นเสื้อยืดเลยค่ะ มีความเป็นเสื้อยืดธรรมดาหนึ่งตัว ส่วนกางเกง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไอชอบมาก รู้สึกว่าใส่ที่บ้านอ่ะมันจะมีความสบาย สามารถที่จะโยกย้ายใส่สะโพกเป็นท่าไหนก็ได้คือกางเกงแบบว่ามีความแบบที่จะยืดหยุ่นสูงมากเราสามารถทำท่าอะไรก็ได้ ยืดหยุ่นเยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้มันชื่อว่าผ้า French Terry ซึ่งไออะก็ไม่รู้หรอกว่า French Terry เป็นยังไง แต่ว่าลองจับลองสัมผัสมันหลายผ้ามากแล้วอะต้องเป็นผ้า French Terry เท่านั้นคือมันใส่สบายมาก แล้วมันคือแบบมีความเบา มีความนุ่ม มีความละมุน คือแบบสามารถนอนด้วยชุดนี้ได้ไปเลยจริงๆ ซึ่งในส่วนของเสื้อนะคะ ก็จะมีความ oversize นิดนึง อกเนี่ยไปได้ถึง 40 นิ้ว
แล้วก็ความยาวเนี่ยยาวมากใส่เป็นเดรสได้ ความยาวคือ 27 คือยาวไปเลยนะคะ ก็คือเนี่ยสามารถคุมได้แบบใส่นอนอะแล้วไม่มีการแบบว่าเลิกมาตื่นเช้ามาแบบเสื้อที่คอไม่ มันต้องแบบมีระยะย่นได้ยาวมากนะคะ ก็คือเนี่ยเสื้อยาวมาก
มีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงขายาว แล้วก็มีตัวหนึงเป็นกางเกงขาสั้นปึ้งและนี่คือเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้เลย ส่วนตัวนี่มีความชื่นชอบกางเกงขาสั้นเป็นพิเศษ เพราะว่าจะได้โชว์เรียวขาส่วนยาวของเรานะคะกางเกงขาสั้นอันนี้เนี่ยจะสั้นอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ส่วนขายาวอยู่ที่ 35 นิ้วค่ะ เอวได้ตั้งแต่ 25 ถึง 34 นะคะ ส่วนสะโพกได้ถึง 42 นิ้วค่ะ ความละเอียดความประณีตอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือการกุ้นขอบนะคะ กุ้นขอบเป็นสีน้ำเงิน ส่วนอันนี้เป็นสีแดง แล้วก็เป็นสีแดง แล้วก็มีลายสกรีนคำว่าอู้อยู่ตรงนี้ แล้วก็กางเกงจะมีขอบกางเกงนะคะ เป็นสีแดงตัดกับสีน้ำเงินค่ะ ในส่วนของลายมาดูลายใกล้ๆชัดๆกันอีกหนึ่งทีนะคะ นี่จะเป็นลายนี้เลยค่ะ น้องเอเลี่ยนกรีนแมน
เป็นตัวที่ไอชื่นชอบมากที่สุดในเรื่อง Toy Story ไม่มีบทอะไรเลย ไม่มีผลต่อเส้นเรื่องแต่ชอบมาก
คือชอบสีแหละแล้วก็ชอบความแบบหลายคนอะแล้วก็นี่เป็นคำว่าอู้
คือเป็นคำที่แบบว่าไอซ์และชาว Happy Sunday ชื่นชอบมาก เพราะเป็นคำที่แบบอู้มันแบบมันอู้นึกออกไหมก็จะมีคำว่าอู้ แล้วก็มีน้อง Green Man Green Man แล้วก็อันนี้เป็นบอลของ Pixar แล้วก็มีเป็นดาวเสาร์แล้วก็เหล่าดาวต่างๆ แล้วก็มีจรวดด้วย
ราคาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขายาวหรือว่าขาสั้นก็ราคาเป็นเซ็ตแบบนี้อยู่ที่ 990 บาทค่ะ
และที่ขาสั้นกับขายาวราคาเท่ากันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไอซ์อยากให้ทุกคนตัดสินใจจากความชอบ ไม่ว่าจะชอบแบบไหนราคาเท่ากันไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากเรื่องตังค์เพราะว่าราคาเท่ากันก็คือคิดเลยว่าชอบแบบไหนขายาวหรือขาสั้น
และนี่คืออีกหนึ่งเซตนะคะ อันนี้เป็นเซตสีเทา เรียกตามสีกางเกงนะคะ กางเกงก็คือจะเป็นสีเทาเลย แล้วก็เสื้อก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่ ลายที่เสื้อก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เสื้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้องเอเลี่ยนถูกคีบขึ้นมาอยู่
นี่เป็นแบบมีคำว่าอู้แล้วก็เอเลี่ยนถูกคีบขึ้นมา
ซึ่งอันเนี้ยพูดเลยว่าสีน้ำเงินนะเป็นสีน้ำเงินที่เราทำการบ้านหนักมาก เปลี่ยนมา300น้ำเงิน <laughs> เพื่อให้น้ำเงินที่แบบเลิศทาง Disney โอเค Happy Sunday โอเค เป็นสีน้ำเงินนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินที่สวยมาก
ก็เช่นเคยค่ะ ขอบเป็นขอบคอสีแดงนะคะ แล้วก็ขอบแขนสีเหลือง น่ารักมากเลย
ไซส์เท่ากันกับเมื่อกี้นะคะ ทั้งเสื้อและทั้งกางเกงเลยค่ะ เซตนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตที่ชอบมาก เพราะว่ากางเกงอ่ะมีความสีแบบสีเทาน่ารัก มีความแบบสงบ มีความไม่มากมาย มีความไม่โหวกเวกอะไรแต่ว่าน่ารักดี ใส่ขาสั้นก็จะมีความน่ารักแบบนี้นะคะอู้ลืมบอกไปค่ะว่าตอนที่เป็นขาสั้นเนี่ยทางเราได้มีการวุบขึ้นมา มีการวุบขึ้นมาหนึ่งที ซึ่งตรงเนี้ยทำให้ขาดูยาวเป็นพิเศษจริงๆ ถ้าเกิดมันตัดตรงอ่ะมันก็ได้ แต่ว่าพอมันวุบขึ้นมานิดนึงอ่ะทำให้ขาดูยาวเป็นพิเศษ ซึ่งนี่ค่ะ ตัดขอบด้วยสีเหลืองสุดน่ารักค่ะ แล้วก็มีขอบบนตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเลย และอีกครั้งค่ะ ลายผ้าใกล้ๆชัดๆอีกหนึ่งทีนะคะ นี่คือลายเดียวกันเป๊ะเป๊ะไม่มีความแตกต่าง แตกต่างกันแค่สีพื้นนะคะ ที่พื้นนี้เนี่ยจะเป็นสีเทา
ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็มีน้องเอเลี่ยน มีน้องคนนี้ มีอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยค่ะสำหรับใครที่กังวลว่าใส่เสื้อสีขาวนอนจะโป๊หรือเปล่า ก็เซตนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินไม่โป๊แน่นอน ไม่ใส่ชุดชั้นใน ไม่ต้องใส่อะไรข้างในก็สามารถนอนได้ ไม่โป๊แน่นอน แต่ถ้าจะให้ดีมี2เซตแล้วใส่วนไปก็ดีค่ะ
ราคาเท่ากันนะคะ 990 บาทค่ะ และขณะนี้จะ 4 โมงแล้ว ความร้อนของแดดของประเทศไทยเนี่ยทำให้หน้าของเรามันค่ะทุกคน นี่เห็นถึงความมันของหน้าไอไหมซึ่งจะบอกว่า
มันเป็นอย่างนี้ทุกวัน ประเทศไทยอากาศร้อนมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลบหน้าแล้วแต่งใหม่ก็ไม่ใช่ป่ะ เราจะต้องมีการซับหน้ามัน ไอบอกตามตรงว่านี่คือเป็นเทคนิคส่วนตัวของไอคือไออะไม่เติมแป้ง แต่ว่าไอจะซับมันเอาความมันออกไป ไอก็จะชอบใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ Happy Sunday Snap Out of It Blotting Paper นะคะ เป็นกระดาษซับหน้ามันที่เลิศมาก คือส่วนตัวเนี่ยพูดเลยว่าไอซ์เป็นคนที่วอลแวร์กับกระดาษซับมันหนักมาก ส่วนตัวไม่ค่อยชอบใช้แบบฟิล์มด้วยความมันเป็นฟิล์มอะมันจะดูดความมันออกไปแบบเพือดออกไปหมดเลยแล้วคือบางทีเวลาหน้าเราเปียกจากแบบเหงื่อออกอะไรเงี้ยมันจะแบบซับได้ไม่ค่อยเลิศแต่ไอซ์ชอบเป็นแบบกระดาษ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกระดาษซับมันของ Happy Sunday เป็นสีดำตะดาสีดำแบบนี้นะคะ แล้วเนื้อสัมผัสของเขาอะเป็นแบบกำมะหยี่ charcoal
กำมะหยี่ charcoal แปลว่าอะไร
ก็คือเนื้อของเขาอะจะมีสัมผัสที่นุ่มมาก เพราะว่าทำมาจากเส้นใยธรรมชาติ 100%แล้วความ charcoal ก็คือมีผง bamboo charcoal ซึ่งก็จะช่วยดูดซับความสิ่งสกปรกออกไป
ดูดซับความมันออกไปโดยที่ไม่ขูดผิวหน้าไม่บาดผิวหน้าทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่บาดเจ็บจากการซับหน้ามันนะคะ
ภูมิใจมาก เพราะว่าเลือกคุณภาพที่แบบต้องได้มาตรฐานไอซ์พาดี้จริงๆ ไม่งั้นไม่กล้าทำขาย เพราะว่าด่าเอาไปเยอะ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยผ่านมาตรฐานมากๆ และขอเล่านะคะ ว่าเขาจะมี2ด้านเป็นดำเข้มกับดำอ่อน
ดำเข้มกับดำอ่อน
ถ้าใช้ดำเข้มแล้วไม่ดี อย่าเพิ่งด่า เพราะใช้ผิดฝั่ง ต้องใช้ฝั่งดำอ่อนนะคะ ฝั่งดำอ่อนอ่ะเขาจะมีความนุ่มลื่นกว่า จับดูก็คือรู้เลย แล้วพอโปะลงไปบนใบหน้า ดูความมันตรงนี้ก่อน ดูความมันนะ1 2 3โป๊ะ ชอบ
ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดคือแบบ
วาวซ่ามากๆ และนี่คือความมันทั้งหมดก็คือจะมาอยู่บนนี้นะคะ คือพูดเลยว่าอันเนี้ยเป็นกระดาษซับหน้ามันที่แบบคือเลิศอะซับเสร็จปุ๊บอะโอ้โห พูดเลยว่าเหมือนแต่งหน้ามาใหม่ หน้านวลมาก และนี่ดูดิความมันทั้งหมดก็คือมาอยู่บนนี้แล้ว พูดเลยว่าเนี่ยเป็นของที่ภูมิใจมาก แล้วก็ภูมิใจนำเสนอมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้มาก เพราะมันแบบปังมากคุณภาพดีมาก และก็คือมาในราคาที่น่ารักมากๆค่ะ ขายเป็นเซตนะคะ นี่ 1 เซต แล้วก็นี่ 1 เซต เป็นเซต 1 2 กล่อง กล่องหนึ่งมี 100 แผ่น แปลว่า 1 เซตมี 200 แผ่น ราคาเซตละ 290 บาทค่ะ
พูดเลยว่าใครที่หน้ามันระหว่างวัน ซึ่งในวงเล็บคิดว่าน่าจะเป็นทุกคนควรจะซื้อไปใช้เพราะส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะแบบ primer คุมมันรองพื้นคุมมัน ทุกอย่างคุมมันแป้งคุมมันอะสุดท้ายหน้าก็ยังมัน ยังไม่เคยเจออะไรที่แบบว่าคุมมันแล้วหน้าไม่มันในประเทศไทยได้เลยแดดประเทศไทยเก่งมากทำทุก product หน้ามันได้หมด เพราะฉะนั้นอะ
ใช้กระดาษซับมันหนึ่งทีจบหน้าคือแบบสวยเลิศทั้งวันเลยค่ะ
อุ๊ยไข่แรงมากเลยอะโอเคเนี่ยตอนเนี้ยแดดหุบแล้วงงมากแสงเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะประเทศไทยแบบพระอาทิตย์ขยันมากเนาะตัวนี้
เย้ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Happy Sunday Toy Story Collection นะคะ วันนี้วางขายแล้วเรียบร้อยสามารถไปหาซื้อกันได้ ถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ add ไปถามข้อมูลเลยที่ Line @happysundaystore ค่ะ และก็สามารถซื้อได้จากหลายช่องทางมากนะคะไม่ว่าจะเป็น Line @happysundaystore หรือว่าที่ Shopee หรือว่าที่ Lazada หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของ Happy Sunday หรือถ้าเกิดว่าอยากลองของจริง ๆ ก่อนว่าเป็นยังไงก็สามารถไปได้ที่ EVEANDBOY ทุกสาขาเลยค่ะ แต่ยกเว้นชุดนอนนะคะ ชุดนอนจะไม่ได้มีขายที่ EVEANDBOY ค่ะ ชุดนอนมันแบบสั่งออนไลน์ only นะคะ และตอนนี้สั่งกันได้ที่ Line @happysundaystore ค่ะสำหรับวันนี้ก็รีวิวจัดเต็มมากๆ คิดว่ารีวิวละเอียดสุดๆ ไปเลยนะ ทั้งหมดที่แบบทำมาที่รู้สึกก็บอกไปหมดแล้วในคลิปนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่าง หรือว่าใครช้อปปิ้งไปแล้วแล้วรู้สึกเกี่ยวกับ product ก็ไอก็อยากรู้จริงๆค่ะว่า feedback เป็นยังไง ตื่นเต้นมากๆจริงๆกับคอลเลกชันนี้ไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย